รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันอาทิตย์นะครับ เวลา หกโมงเช้าเวลาดีๆแบบนี้นะครับ พบกับผมใหญ่ศิระแพทย์รัตน์ครับ กับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับกลุ่มเกษตรกรนะครับที่เขาเลี้ยงปลาครับ แต่ว่าเป็นการเลี้ยงปลาที่สามารถนะครับทำเป็นอาชีพ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาทำให้เป็นปลาที่สามารถพร้อมทานได้เลย โอ้โห ฟังแล้วนะครับ น่าติดตามชมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับ และในช่วงแรกของเราครับจะไปรับฟังข่าวสารนะครับจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกันก่อนครับ ซึ่งเขานะครับจะเข้าไปฟื้นฟูและก็พัฒนานะครับอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ รวมถึงนะครับแก้ไขปัญหาที่สำคัญนะครับ นั่นคือปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ
คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูเห็นชอบแผนใช้จ่ายงบกลางปี หกหก จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เห็นชอบให้จัดการหนี้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนหนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย และอนุมัติซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ คืนให้เกษตรกร หกสิบห้า ราย วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่ง ชั้น สาม ทำเนียบรัฐบาล นายสไกรพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ในฐานะเลขานุการเปิดเผยว่าที่ประชุมมีวาระที่สำคัญดังนี้ เรื่องเพื่อทราบ สี่ เรื่อง รายงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร รายงานผลการดำเนินงานกรณีโครงการปรับโครงสร้างหนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บันทึกสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเรื่องการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เรื่องเลขที่ หนึ่งสี่เก้าสาม ทับ สองห้าหกห้า เรื่องเพื่อพิจารณา ห้า เรื่อง เห็นชอบให้คณะกรรมการจัดการหนี้ดำเนินการจัดการหนี้ได้ตามอำนาจหน้าที่จำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย สาม หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ บัญชี มูลหนี้รวม แปดพันสองร้อยเก้าสิบสองล้าน สามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เก้าสิบแปด สตางค์เห็นชอบรายชื่อและอนุมัติซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ คืนให้แก่เกษตรกร เพิ่มเติมตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน หกสิบห้า ราย จำนวนทรัพย์สิน แปดสิบห้า แปลง ยอดเงินรวม แปดสิบหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเห็นชอบแผนการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น จำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อยล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เพื่อใช้ในการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ด้านการแก้ไขปัญหาหนี้ งบเพื่อการจัดการหนี้ของเกษตรกรเห็นชอบเปลี่ยนแปลงประเภทสถาบันเจ้าหนี้สหกรณ์เครดิตยูเนียน จากเดิมเป็นนิติบุคคลที่คณะกรรมการกำหนดเปลี่ยนเป็นสถาบันเกษตรกรเห็นชอบรายงานงบดุลแสดงฐานะการเงิน โดยมีคำรับรองของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และรายงานการปฏิบัติงานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบร่างระเบียบคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ว่าด้วยประมวลจริยธรรมกรรมการ เลขาธิการ ผู้ปฏิบัติงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
และตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมาอยู่กับกลุ่มนะครับเกษตรกรทำไร่แม่แฝกใหม่ครับซึ่งที่นี่นะครับเขาสามารถนะครับทำผลิตผลผลิตภัณฑ์นะครับที่ออกมาเป็นสำเร็จรูปแบบพร้อมทานโอ้โหแต่ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับแล้วเราจะได้พูดคุยนะครับกับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดเชียงใหม่ที่เข้ามาส่งเสริมและก็สนับสนุนนะครับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ อ่าบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะครับสดชื่นสดชื่นนะครับมาเก็บภาพกันซะหน่อยนะครับผมท่านสกัดครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของกลุ่มเกษตรกรต้นแบบครับอย่างนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรต้นแบบได้ไหมครับ
หลักการส่งเสริมเนี่ย
ครับ
กลุ่มเกษตรกรแม่แฝกใหม่เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เราเข้ามาส่งเสริมการฟื้นฟูอาชีพในจำนวน
ครับ
สองพันสองร้อย กว่าองค์กรทั่วประเทศ แล้วอันนี้ก็คือหนึ่งในจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มที่ ประสบความสำเร็จในกิจกรรมที่ส่งเสริมคือโครงการเลี้ยงปลาหมอแบบครบวงจร
อืม
เพราะฉะนั้น ส่วนนี้ ใน สิบแปด กิจกรรมอาชีพที่เราส่งเสริมทั่วประเทศเราก็หยิบพยายามติดตาม กลุ่มที่มีผลงาน
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยกลุ่มซึ่งมีทางพ่อหลวงสุเทพและกรรมการและก็ทางสมาชิกเนี่ย
ครับ
ได้เอาใจใส่จนกระทั่งถือว่าเป็นองค์กรต้นแบบได้กลุ่มหนึ่ง ที่จะนำเข้าไปสู่การขยายประชาสัมพันธ์และภายใต้ทิศทางโครงการที่เราเข้าไปส่งเสริมเนี่ยก็เรียนท่านผู้ชมรายการว่า
อืม ครับ
ภายใต้ความร่วมมือของไทยรัฐทีวีเนี่ยเราจะให้มีการเชื่อมต่อกันในกลุ่มที่ ส่งเสริมเป็นองค์กรต้นแบบและประสบความสำเร็จได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากปลาหมอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มที่ปลูกข้าว จี ไอ ข้าวหางข้าวสังหยด
อืม ครับ
หรืออาจจะยาวลงไปถึงอาชีพอื่น ซึ่งเรามีต้นแบบอยู่แล้วแลกเปลี่ยนกันครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับรอบๆกันดูดีไหมครับ
ครับด้วยด้วยความยินดีครับก็ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมมาเยี่ยมชม
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะทางกลุ่มซึ่งมีพ่อหลวงสุเทพและกรรมการนี่ก็จะได้ให้ความรู้
อืม
องค์ความรู้ที่นำเข้าสู่ความสำเร็จในการทำกิจกรรมโครงการที่สนับสนุนจนเป็นต้นแบบได้
ครับ อา เผื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับเห็นแบบนี้นะครับ อยากจะมาดูบ้างนะครับว่าเออประสบความสำเร็จทำได้อย่างไรนะฮะจะได้มาเรียนรู้กันนะครับผม
ครับอันนั้นต้องถามเจ้าภาพ
ครับผม <laughs> สู้ พี่นิยมครับการเข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับสาขาจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้นะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับรวมถึงนะครับการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดเชียงใหม่แบบนี้เราเข้าไปช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับ
ครับผมขอบคุณครับเอ่อสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะฮะ อ่า มีพื้นที่ ยี่สิบห้า อำเภอ
ครับ
นะครับ ยี่สิบห้า อำเภอ และตอนนี้เนี่ยเราเราให้อ่าองค์กรเกษตรกรเนี่ยนะฮะขึ้นมาขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูก่อนนะครับโดยโดย
อ๋อครับผม
โดยการอ่ารวมกลุ่มกัน ห้าสิบ คนขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วมาขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟู
อืม
ณวันนี้ใน ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอ่ามาตั้งกลุ่มแล้วมาขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะครับ
ครับ
สองพัน กว่าองค์กรนะครับกว่าพันองค์กรมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเกือบ
อืม
สองแสน คน
โอ้โฮเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอืม
นะเกือบ สองแสนคนครับผมครับผม อ่าอยู่ในอ่าพื้นที่ภายในจังหวัดเชียงใหม่ครับผมคุณใหญ่ครับครับ
ครับ อืมแล้วผลการดำเนินการนะครับหรือว่าผลตอบรับนะครับจากพี่น้องเกษตรกรที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือเขานะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมอ่าซึ่งตาม ภารกิจกองทุนฟื้นฟูนะครับก็จะมีสองด้านคือด้านการฟื้นฟูอาชีพแล้วก็การจัดการหนี้สินเกษตรกรนะครับอ่าซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยได้สนับสนุนอาองค์กรเกษตรกรเนี่ยนะครับอ่าโดยอ่าให้องค์กรเนี่ยเสนอแผนโครงการเข้ามาขอรับการสนับสนุนจากเงินทุนจากกองทุนฟื้นฟูนะฮะ
ครับ ครับผม
อ่าซึ่งณวันนี้เนี่ยกองทุนเรามีรูปแบบของการสนับสนุนงบประมาณอยู่สองส่วนนะครับคืองบอุดหนุนแล้วก็งบกู้ยืมนะครับ
อืมครับ
งบงบอุดหนุนเนี่ยเพื่อให้ให้ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้ดูงานเนี่ยเตรียมความพร้อมของกลุ่มก่อน
อืม แล้วก็มีการพัฒนาอาชีพของเขานะครับอืม
ครับพัฒนาอาชีพของเขาแล้วก็ กู้ยืมได้
อืม
กู้ยืมในซึ่งกองทุนเป็นหน่วยงานที่ไม่คิดดอกเบี้ยกับสมาชิกกองทุนฟื้นฟู
โอ้โฮอันนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ
นะครับไม่คิดดอกเบี้ยครับผมซึ่งณวันนี้เนี่ยมีองค์กรเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบ กู้ยืมแล้วก็งบอุดหนุนจากกองทุนฟื้นฟูไปนะฮะสามร้อยกว่ากลุ่มนะครับสามร้อยกว่ากลุ่ม
ครับ อืม
ก็ในส่วนของกู้ยืมก็ยังยังอยู่ในระหว่างการดำเนินกิจกรรมนะครับรวมถึงกลุ่มเกษตรกรแม่แฝกใหม่ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
อืม อืม ครับผม
แล้วก็ในส่วนของการจัดการหนี้นะครับการจัดการหนี้กองทุนฟื้นฟูเรา
ครับ
ได้จัดการหนี้สินให้พี่น้องเกษตรกรไปแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน กว่าราย
อืม
หนึ่งพัน กว่ารายนะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ
ครับ
ที่พี่น้องเกษตรกรก็มา ผ่อนชำระเงินกับกองทุนฟื้นฟูเหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่มีดอกเบี้ยเหมือนกัน
อืม
นะครับและพี่น้องเกษตรกร ก็จะได้รับที่ดินคืน กลับไปเป็นของพี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะครับรวมถึงนะครับตอนนี้ เป็นการดำเนินการในส่วนของโครงการปรับโครงสร้างหนี้ตามมติครม.นะครับวันที่
อืม
ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกห้า
ครับ
นะครับซึ่ง ให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้กับ
อืม
เจ้าหนี้สี่แบงก์รัฐนะครับสี่แบงก์รัฐ
อาครับผม ครับ
โดยโดยโดยให้เอาเงินต้นเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรมาส่งต่อใหม่นะครับ
ครับ อืม
ระยะเวลาไม่เกินสิบห้าปี
ครับ
นะครับสิบห้าปี โดยคิดจากเงินต้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
นะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็มีสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ สองพัน กว่าราย
โอ้โฮสองพันกว่ารายเลยทีเดียวนะครับ
นะครับสองพันกว่ารายครับผม ก็อยู่ในระหว่างการให้พี่น้องเกษตรกรมาแสดงความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการ
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ก็หลังจากนี้ก็คาดว่าประมาณ เดือนหน้านะครับหรือเร็วที่สุดก็ก็คืออาจจะเป็นก่อนสงกรานต์เนี่ยนะฮะก็จะให้พี่น้องครับผมเร็วๆนี้เลยนะฮะจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้กับ
โอ้ เร็วๆนี้เลยนะครับ อืม
เจ้าหนี้สี่แบงก์รัฐต่อไปครับคุณใหญ่ครับครับผม
ครับอ๋อ ครับผม พี่นิยมครับ แล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับ อยากได้รับความช่วยเหลือนะครับจากกองทุนฟื้นฟูแบบนี้ครับ เขาต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผมคุณใหญ่ครับฝากถึงสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ
ครับ
ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเกษตรกร
ครับ
นะครับรวมถึงต้องการทุนในการประกอบอาชีพนะครับก็ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถติดต่อสำนักงานกองทุนสาขาจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่ศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือ
อาครับผม
นะครับถ้าจังหวัดเชียงใหม่จะรู้ดีก็คือใกล้สนามกีฬาเจ็ดร้อยปี
ครับ
นะครับรวมถึงฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับเพราะว่ากองทุนฟื้นฟูเรามีสำนักงานสาขาของกองทุนฟื้นฟูทั่วประเทศ
ครับ อยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับก็ไปสามารถติดต่อกันได้อืมครับผม
ครับผมครับผมพี่น้องเกษตรกรก็ไปติดต่อกันได้ครับผมคุณใหญ่ครับ ครับ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นิยมมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับกับพี่น้องเกษตรกรแบบนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
และในช่วงหน้าครับกับอีกหนึ่งกลุ่มเกษตรกรครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่ทำให้เขานะครับมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าพร้อมทานได้เลย ผลิตภัณฑ์นั้นจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้ครับ อ่าตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับพ่อสุเทพแล้วนะครับ ถามพ่อสุเทพหน่อยแล้วกันนะครับ พ่อสุเทพครับ พ่อสุเทพรู้จักเอ่อกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ยังไงครับ
ก็เริ่มจากรู้จัก อนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูนะครับและมีโอกาสได้ประชุมสัมมนาร่วมกันครับแล้วก็มีแนว
ครับ
คิดที่ว่า กองทุนฟื้นฟูนะมีเปิดโอกาสให้เกษตรกรที่อยากจะ พัฒนาอาชีพ
อืม
แต่ยังไม่มีทุนหมุนเวียนในการ ประกอบอาชีพท่านก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ผมฐานะเป็นผู้นำองค์กรเนาะก็เห็นมองว่ามีช่องทางที่เรา
ครับ
คิดว่าอาชีพการเกษตรมันมีหลายหลากอาชีพแต่
ครับ
อาชีพไหนที่ยังขาดเรื่องปัจจัยการผลิตเนี่ยเราก็เลยทำโครงการ
ครับ
เสนอว่าในกลุ่มเราเนี่ยทั้งหมดแปดสิบสาม คนเนี่ยส่วนหนึ่งที่มีพื้นที่ว่างเปล่าเป็นแหล่งน้ำก็อยากจะมาพัฒนาเลี้ยงปลาหมอ
อืม
จากที่ฐานะผมเป็นผู้นำเนี่ย
ครับ
ผมทดลองเลี้ยงแล้วคิดว่ามันมีโอกาสก็เลยชวนสมาชิกที่สนใจเข้ามาร่วมยี่สิบสามคนแล้วก็ทำแผนเสนอทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟู
ครับ อืม
ท่าน เห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงโดยผม
อืม
ผมเอา หลักทั้งวิชาการเนาะ
ครับผม
อ้างถึง งานวิจัย
อา
จากสกวว่า
ครับ
อาชีพการประมงถ้าทำถูกวิธีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ
มันมีโอกาสให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็เข้าไปสู่ระบบเกษตรกรยั่งยืนได้
อืม ครับ อ๋อ ก็จากการที่เราได้ศึกษามาแล้วนะครับว่าเออ
ครับ
มีวิธีอย่างไรที่ทำให้สามารถพัฒนาเป็นอาชีพที่ เอ่อ เข้มแข็งนะครับแล้วก็สามารถสร้างอาชีพได้นะครับผมและจากการที่กองทุนฟื้นฟูนะครับได้เข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับครับ
เรื่องงบประมาณนะครับในการทำกิจกรรมของกลุ่มของเรานะครับผม
ครับ
เอ่อ เราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ ได้ประโยชน์จากการทำกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างครับ
งบประมาณได้ครั้งแรกก็คือเป็นทุน
ครับ
นะครับ ครั้งที่สองก็คือ ได้ความรู้ในด้านการศึกษา
อืม อืม
จากได้มีโอกาสได้ไปอบรมสัมมนา
ครับ
ก่อนที่จะได้โครงการมา
อืม
ขั้นตอนที่สามคือเปิดโอกาสให้เกษตรกรที่ ยังไม่มีอาชีพ ที่มั่นคง
ครับ
เป็นทางเลือกนะครับแล้วก็เหมาะสมสำหรับเกษตรกรรายย่อยเพราะว่าการเลี้ยงปลาหมอไทยเนี่ยค่อนข้างจะใช้พื้นที่ที่น้อยตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรถึงหนึ่งร้อยตารางเมตรก็เลี้ยงได้
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้ว การบริหารจัดการก็ง่ายกว่าเพราะเป็นปลาที่ทนมาก
ครับ อืม
แล้วแนวโน้มตลาดเริ่มมีความต้องการเพราะเป็นปลาที่อดทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ นี่ก็เป็นผลจากการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ ทำให้เราสามารถพัฒนานะครับ ได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ทำให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในการประกอบอาชีพด้วยนะฮะ
ครับ
และอย่างปลานะครับ ปลานี่คือของเราเป็นปลาหมอใช่ไหมครับผม
ครับ
ปลาหมอแต่ว่าไม่ใช่พันธุ์แบบปกติใช่ไหมครับ
คือจากที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาดูงาน
อืม
ถ้ามองถึงอดีตปลาหมอพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย
ครับ
ทั่วไปมันก็ไซส์ประมาณ สิบตัวโล
อา
แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นปลาหมอที่เขาพัฒนาสายพันธุ์
ครับผม
โดยทางอาจารย์ดรสง่า ศูนย์พัฒนาประมงน้ำจืดชุมพร
ครับ อือฮึ
เขาพยายามศึกษาเรื่องสายพันธุ์โดยเอาปลาหมอทั่วประเทศ
อืม ครับ
เอามาไขว้แล้วมาคัดเลือกตัวที่เด่นที่สุด
อืม อา
แล้วก็มาเริ่มทดลองเลี้ยง
ครับ
นะครับหลังจากนั้นผมก็เห็นว่ามันมีโอกาสที่เราจะนำองค์ความรู้นี้มาให้เกษตรกรผมก็เลยอาสาเป็นคนแรกที่มาทดลองเลี้ยงในเชียงใหม่
อืม ครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม อยากจะรู้นะครับในขั้นตอนวิธีการเลี้ยงนะครับปลาหมอนะครับว่า เอ๊ะ ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ความจริงจากที่เราลองผิดลองถูกเนี่ยเราทำให้รู้ว่าปลาหมอเนี่ยเกษตรกรทั่วไปก็มองว่าปลาหมอเป็นปลากินพืช
ครับ ครับ
แต่ความจริงนิสัยปลาหมอเขาเป็นปลากินเนื้อ
อืม
นะครับถ้าเราใช้อาหารโปรตีนต่ำเนี่ยต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะโตช้ามาก
อ๋อ
แล้วส่วนหนึ่งปลาหมออาจจะเปลี่ยนแปลงกว่าปลาชนิดอื่นถ้าเป็นปลากินพืชเนี่ยเขาจะโตเฉพาะตัวผู้แต่ถ้าเป็นปลาหมอนี่จะโตเร็วเฉพาะตัวเมียฉะนั้นเขาจะเพศเขาจะเปลี่ยนกันกลับข้างกันเลยครับ
อืม อืม ครับ ก็แปลว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่การ เขาเรียกว่าคัดเลือกก่อน แล้วก็นำไปเลี้ยงนะครับผม
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยก็คือนำไปแปรรูปใช่ไหมครับผม
ครับ
อา เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพกันนะครับ ในเรื่องของกระบวนการนะครับต่างๆนะครับของการเลี้ยงปลาหมอแบบนี้นั่นเองครับ และนี่คือขั้นตอนแรกนะครับในการเลี้ยงปลาหมอนะครับพันธุ์ชุมพรหนึ่งใช่ไหมครับผม
ครับผม
อา พ่อสุเทพครับ นี่เราต้องทำยังไงก่อนครับ
จากประสบการณ์แล้วก็บทเรียนที่ที่ทางกลุ่มเราได้มาคือครั้งแรกเนี่ยเราทำพันธุ์มาเองไม่ได้
ครับ อืม
เราต้องสั่งจากศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดชุมพรมา
ครับ
หนึ่งรุ่น
อืม
รุ่นแรกเราประสบความสำเร็จเพราะว่าสายพันธุ์ดีเลือดไม่ชิด
ครับ อา
แต่รุ่นที่สองทางชุมพรสำนักงานเขาไม่ให้ให้ให้รุ่นที่สองเพราะว่าถือว่าเกษตรกรเขาให้โอกาสแค่รุ่นเดียว
ครับ ได้แล้ว
แล้วคุณก็ไปต่อยอด
อา แล้วก็ให้ไป ไปให้กลุ่มอื่นต่อ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับแล้วถ้าจะเอาต้องรอคิวเป็นปี
อ๋อ ครับผม
เราก็มองว่าเมื่อเราเห็นว่ามันมีโอกาสผมก็อยากจะขยาย
ครับ อืม
ให้พี่น้องเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการ
ครับ
เราก็เลยสั่งพันธุ์จากชุมพรมาเหมือนกันแต่เป็นของเกษตรกรรายราย
ครับ รายอื่น
รายอื่น
อือฮึ
เราก็โดนเป็นปลาหางคือปลาหางเนี่ย
ปลาหางคืออะไรครับ
ปลาตัวผู้เพราะปลาหมอมันจะโตเฉพาะตัวเมียที่โตเร็ว
อ๋อ ก็คือตัวที่ได้ราคานะครับหรือว่าคนนิยมก็คือเป็นตัวเมียนั่นเอง
ครับ ครับเพราะตัวเมียตอนนี้ราคาปากบ่อที่เชียงใหม่เราซื้อที่เก้าสิบ
ครับ
ถ้าตัวผู้สี่สิบ
โอ้โฮ ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ
ต่างเยอะมากอันนี้คือปัญหาที่เราต้องแก้ไขหลังจากนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนปรึกษาท่านผู้รู้ทางประมงจังหวัดว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าแบบนี้ผมผมเราเราไปไม่ได้แล้ว
อา
ท่านก็ย้อนว่าคุณก็มีพื้นฐานในเรื่องการเพาะพันธุ์ปลามาก่อน
ครับ
ทำไมไม่เอาความรู้มาใช้
ทำไมไม่ทำเสียเองเออ
ทำเองผมก็เลยต้องทำ
ครับ
ทำจนรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเลี้ยงปลาหมอให้โตก็คือหนึ่ง
อืม
ต้องคัดสายพันธุ์เอง
อา
สอง ภายในสองปีต้องเปลี่ยนพันธุ์ทันทีเลือดจะชิดละถ้าต้องถ้าไม่เปลี่ยนตัวผู้ก็ต้องเปลี่ยนตัวเมีย
ครับผม อ๋อ ครับผม
กันจะไม่โต
อา ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบว่าเอา
อันนี้
อ่าจากที่เป็นสายพันธุ์จากที่อื่นมาบ้างนะครับมาผสมกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอ่าสายพันธุ์มันจะกลายไปหมดใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับครับ มันเป็นเลือดชีสครับเลือดชีส
อ๋อเป็นเลือดชิดนะครับอืมอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวก็ไปต่อเลยขั้นตอนต่อไปของเราครับ
ครับครับครับ ครับ ครับต่อไปเราก็จะมีการเตรียมก่อนก่อนที่จะเพาะปลาหมอเนี่ยเราต้องเตรียมบ่อ
ครับ ครับ
แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ก่อนเพราะว่าเราจะไม่ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่รวมกัน
อืม ครับ
เพราะมันไม่สมบูรณ์
อา
ฉะนั้นต้องแยกตัวผู้
ครับ
ไว้บ่อหนึ่งตัวเมียไว้บ่อหนึ่งหลังจากนั้นถ้าได้ฤดูกาลแล้ว
อืม ครับ
ช่วงหมดฤดูหนาวเนี่ยเราก็จะเริ่มเพาะพันธุ์ละ
อาอันนี้ก็คือช่วงผสมพันธุ์แล้วก็คือถึงจะเอาเข้ามาตัวผู้กับตัวเมียมารวมกันอย่างงั้น
ครับอ่าครับครับอันนี้คือวิธีคัดคือจะเห็นชัดนะครับ
ผสมพันธุ์กันนะครับ ครับ ครับ
เนี่ยปลาที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ นะครับ ตัวเมีย
เราดูออกเลยเหรอครับเราสามารถดูออกเลยเหรอครับผม
นะนะ นะครับท้องมันจะใหญ่เลย
โอ้นี่ท้องป่องเลยนะครับอืม
นะเนี่ยพร้อมที่จะ ออกออกลูกออกไข่แล้วครับ
อืม
นะครับนี่ตัวเมีย
ถ้าตัวผู้นี่ก็จะเป็นท้องเรียบๆแบบมีซิกแพคนะฮะมีกล้ามนะฮะ
ครับ อ่า
<chuckles>
ตัวผู้สังเกตดูง่ายๆคือเขาจะตัวเล็กอยู่แล้วครับ
อ๋อ
นะครับตัวตัวผู้เขาจะเล็ก
ดูกันที่ไซซ์เลยใช่ไหมครับเห็นเลยรู้เลยใช่ไหมครับอืมโอ้โฮเล็กมากเลยนะครับ
ครับเนี่ยเนี่ยครับ ตัวเล็กตัวผู้เล็กมากครับอันนี้คือความจริงมันถ้าเลี้ยงขุนเนี่ยอาจจะโตใหญ่กว่านี้แต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยเขาจะไม่ให้กินอาหารเยอะ
ครับ อืม
ถ้ามันอ้วนมันน้ำเชื้อจะไม่แข็งแรง
อ๋อไม่แข็งแรงไม่ฟิต
ครับเหมือนเหมือน ไม่ฟิต
ต้องเหมือนนักกีฬานะครับหุ่น
ครับครับ
firm ๆหน่อยนะครับผม
ต้อง firm แล้วก็สังเกตอีกลูกนึงคือต้องแตะดูท้อง
ครับ
น้ำเชื้อครับถ้าตัวผู้นี่จะมีน้ำเชื้อสีขาวออกมา
อืมถ้าเราแตะออกมามันก็จะมีน้ำเชื้อออกมาเลยใช่ไหมครับ
ครับครับถ้าถ้าสมบูรณ์นะครับ
อ๋อ
ถ้าสมบูรณ์ แม่พันธุ์ขนาดนี้นะครับไซส์ประมาณ สามตัวโล
อืม
ถ้าเราเพาะพันธุ์เนี่ยจะได้ประมาณสองหมื่นกว่าตัวต่อต่อต่อแม่แต่ถ้าเราเพาะที่ผมทำปัจจุบันนี้เราเพาะแบบกึ่งธรรมชาติเนาะ
ว้าว ครับ
ไม่ได้อยู่ในโรงปิดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราจะได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ตัวประมาณหมื่นตัว
อืมครับผมแต่ก็ได้แบบธรรมชาตินะครับอืม
นะครับ ครับอันนี้จะ ครับครับอันนี้อาศัยธรรมชาติช่วย
ครับผม อันนี้ถือว่าเป็นที่รวบรวมผลผลิตของเราใช่ไหมครับอา
ที่ซื้อจากสมาชิกมา
อันนี้ก็คือที่เราซื้อจากสมาชิกมาแล้วก็จะมาไว้ในกระชังปลาแบบนี้ก่อนนะครับพักเก็บไว้ก่อนแบบนี้นะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะไปแปรรูปนะครับทำเป็นปลาแบบต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
แบบนี้เราทำเป็นอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้เมนูของปลาหมอก็จะมีปลาหมอย่างเกลือปลาหมอชูชีแกงส้มปลาหมอ
อ๋อ ครับผม อื้อฮือ
อ่าแล้วก็ปลาหมอจี
ครับ
น้ำพริกปลาหมอ
อืม
แล้วก็เบอร์เกอร์ปลาหมอ
โอ้โฮ
แล้วปลาหมอปลาร้าปลาหมอทรงเครื่อง
ครับผม
ครับเราทำได้
หลายอย่างเลยทีเดียวนะเราเนี่ยอื้อฮือเป็นได้หลายอย่างจริงๆเลย
ครับ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังมีไข่แล้วครับปลาหมอเริ่มมีท้องแล้วมีไข่
ครับ
ครับปลาหมอจุดเด่นคือเขาชอบกินปลาไข่จะอร่อย
อืม อา
ครับ
ถ้าเป็นปลาไข่จะอร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อะแล้วขั้นตอนจอต่อจากนี้จะเป็นอะไรต่อครับ
หลังจากนี้ความจริงการแปรรูปปลาหมอแดดเดียวกับปลาร้าปลาหมอเนี่ยเราจะใช้ปลาที่ตกเกต
ครับ
เพราะต้นทุนมันถูกกว่า
อืม ครับผม
ถ้าเป็นปลาเนื้อเนี่ยมันราคาต้นทุนปากบ่อเก้าสิบ
ครับ
ถ้ามาแปรรูปมันตกร้อยกว่าบาทละ
อืม
ต่อกิโล
ครับสดๆนี่เราก็จะเป็นปลาตัวเมียไปนะครับที่ขายได้เกรดดีนะครับได้ราคาดีส่วนปลาที่ตกเกรดหรือว่าเป็นปลาตัวผู้
แต่ อ่า ครับ ครับ
ตัวเล็กกว่าแล้วก็จะไปแปรรูปเป็นอย่างอื่น
อ่า ทำ เป็นปลาหมอแดดเดียวปลาปลาร้าปลาหมอ
อ่า ปลาร้าปลาหมอ
อ่าแล้วก็น้ำพริกปลาจี
ครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับการแปรรูปนะฮะ
ครับครับ ครับ
และนี่คือขบวนการอะไรครับพ่อเนี่ย
แปรรูปปลาหมอแดดเดียวแล้วก็ปลาเส้น
ครับ อืม
นะครับ
อ๋อนี่คืออันนี้ปลาหมอแดดเดียวตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับแบออกนะครับแต่ว่าปลาเส้นนะจะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับผมอ๋อนี่อยู่ในโรงเรือนที่ต้องบอกว่าเป็นการตากตากให้แบบแห้งเลยใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับพลังงานสะอาดเราเราจะตากประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณแปดชั่วโมงต่อวันนะครับ
อืมครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการแปรรูปนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับของเรานะฮะอ่า
ครับ ครับ อ่าจะสร้างมูลค่าคือปกติปลาหมอถ้าไซส์เล็กเนี่ย
ครับ
เราขายปากบ่อสี่สิบ
ครับ
อ่าส่งแม่ค้าห้าสิบแต่ถ้าเราแปรรูปเรายังได้กิโลประมาณเกือบสองร้อย
อืม โอ้โหนะครับเพิ่มมูลค่าได้มากเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมทานถ้าพร้อมทานหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ
อืมครับครับครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายดูครับแล้วตัวนี้อันนี้คือปลาเส้น
อ่า ครับอันนี้คือปลาเส้นนะครับผม
อ่า ครับผม
นี่คือปลาหมอแดดเดียวอยู่ด้านบนอ่าไป
ครับครับครับ โอเค
พ่อสุเทพครับพ่อสุเทพอยากจะฝากอะไรนะครับถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับหรือทางกองทุนฟื้นฟูบ้างครับ
ก่อนอื่นครับในฐานะผมเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรทำไร่ไม่แปลกใหม่ ก็ขอกราบขอบคุณทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแล้วก็สำนักงานกองทุนสาขาเชียงใหม่ นะครับที่เปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกร ที่รวมกลุ่มกันเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพทำให้ พี่น้องเกษตรกรมีโอกาสมีทางเลือกในการประกอบอาชีพแล้วอย่างน้อยยังได้องค์ความรู้ที่สามารถไปแลกเปลี่ยนกับกลุ่มต่างๆที่ รวมกลุ่มกันแล้วก็ได้รับงบสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นทาง เปิดโอกาสที่ดีสำหรับเกษตรกรฐานะที่ผมเป็นตัวแทนขอกราบขอบคุณสำนักงานกองทุนฟื้นฟู ที่เปิดโอกาสให้ กลุ่มเกษตรกรทำไร่ไม่แปลกใหม่ ได้ไปส่วนร่วมในการพัฒนา กลุ่มเกษตรกร เข้าไปสู่ระบบ ยั่งยืนและมั่นคงต่อไป
ขอบคุณนะครับพ่อสุเทพมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณคัรับ
บ การพัฒนาการสนับสนุนนะครับและก็การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่ได้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับการช่วยเหลือนะครับของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับกลุ่มเกษตรกรพี่น้องของเรานะครับทั่วประเทศเลยครับผมและพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากจะให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับเข้าไปช่วยเหลือท่านแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูนะครับทั่วประเทศเลยเพราะเขามีสาขาทั่วประเทศไทยเลยครับและในสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนนะครับและผลิตภัณฑ์นั้นจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้นะครับกับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุน รายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาพบกันนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้านะครับทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง แบบนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับผมแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ